เห็นบ้านข้างหลังนะไหมลดมาแล้วสองแสนนะครับอ้าวสองแสนจริงๆที่ลดราคามาให้นะครับโอ้นี่วันนี้ผมบอยศรีธราชมาอยู่กับเจ้าของใจดีอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูอย่างละเอียดเลยนี่แต่บอกก่อนนะบ้านหลังนี้นะอยู่ในชุมชนใหญ่เลยนะครับแล้วมีวิวภูเขาด้วยนะเดี๋ยวขยับกล้องนิดเดียวภูเขานี่ลูกเบลอเทอร์เลยสวยเด่นเป็นสง่าเลยนะครับอ่ะว่าอยากรู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมบอยศรีธราชมาเลยนะครับเอ้ามีหมาด้วยอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างตามมาเลย อ่ะท่านผู้ชมขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาชมนะครับนี่ผมเกริ่นก่อนขออนุญาตไลฟ์สดไปด้วยเลยถ่ายถ่ายทำไปพร้อมกันเลยนะครับตื่นเต้นสิวันนี้มาเห็นบ้านสร้างใหม่นะสร้างเพื่อขายไม่มีใครตายสร้างเพื่อขายไม่มีศพอยู่ในบ้านไม่เคยผ่านการมีศพมีการตายมาเด็ดขาดเพราะว่าเพิ่งสร้างเสร็จนะครับเจ้าของเขาเป็นนักพัฒนาอสังหาอ่ะอยากรู้ว่าเป็นไงตามผมบอยสิทธินคราชมาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยผมพูดจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมถามก่อนลดมาสองแสนจริงไหมฮะ
จริงค่ะ จริง
อ่าแต่ไม่ใช่ราคาสองแสน
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คุณอะไรเนี่ยเห็นป้ายแวบๆคุณอะไรเนี่ยฮะ
ชื่อตูนค่ะ
สวัสดีครับคุณตูน
ค่ะ
คุณตูนเดี๋ยวถามก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลลางสาลี่ค่ะ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
มันไกลกรุงเทพไหมอะ
ไม่ไกลค่ะ
สักกี่กิโลครับ
อ่า สักประมาณร้อย ร้อย
ร้อยนิดๆไม่
ร้อยห้าสิบ ร้อยนิดๆเออ
ไม่ถึงดีอะร้อยกว่า
ร้อยกว่าๆค่ะ
อ่าร้อยกว่า
<chuckles>
นี่คุณตูนก่อนที่จะคุยไปเรื่องอื่นนะขออนุญาตหมุนตัวก่อนตรงนี้มันอยู่กลางหุบเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะกลางชุมชน
กลางชุมชน นี่กลางชุมชนหรือไม่กลางชุมชนท่านผู้ชมดูอยู่ตรงศาลาประชาคมเลยอ่า
<chuckles> ศาลาประชาคมของหมู่บ้านเลยค่ะ
คนจะมารวมกันตรงนี้
ใช
อ่าแล้วที่เรานี่โอ้โหอยู่อ่าภูเขานี่มีลูกใหญ่ๆด้วยใช่ไหมฮะ
่ มีค่ะ มี
อ่ะคุณตูนเดินอยู่ตรงนี้ก่อนท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดินไปกับผมก่อนเดี๋ยวพาไปชมในบ้านอย่างละเอียดเลยนะครับอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะกดแชร์กดไลค์ให้ผมหน่อยละกันนะครับนี่ท่านผู้ชมสวยไหมเดี๋ยวอยู่ข้างๆบ้านมองไปนี่เห็นภูเขาลูกนี้เลยใครเห็นภูเขาบ้างพิมพ์มาหน่อยดิถ้าใครเห็นนะครับไม่รู้ว่ากล้องนี้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับถ้าใครเห็นมองภูเขาลูกนี้นะครับฝากพิมพ์มานิดนึงอ่าว่าเห็นพร้อมกันว่าสายตาผมเนี่ยไม่บอดสีนะครับไม่บอดก้อนหินนี่ไม่ใช่ก้อนหินนะภูเขาล้วนๆเลย คุณตูนนิดนึงเมื่อกี้คุณตูนบอกว่าอยู่ที่ตำบลลางสาลี่
ค่ะ ค่ะ
อำเภอ
อำเภอท่าม่วง
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีค่ะ
อ่าไอ้ท่าม่วงนี่จากเราไปท่าม่วงมันไกลไหมอะ
จากเราไปอำเภอท่าม่วงเหรอคะ
ครับ
ประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
คุณตูนบ้านหลังนี้เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆสร้างทำไมถึงขาย
หมาดๆเลยค่ะ อ่า สร้างเพราะว่าแบบอยากทำธุรกิจอสังหาค่ะ
ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นนักพัฒนาอสังหา
ใช่ใช่ค่ะ
สร้างเพื่อขาย
ใช่ค่ะ สร้างเพื่อขาย
เพิ่งเสร็จหมาดๆเลย
เพิ่งเสร็จหมาดๆเลย สร้างเพื่อขายก็จริง
คุณตูน
แต่ว่าวัสดุทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างคือสร้างเหมือนเพื่ออยู่จริงเลย
อ่าอยู่ได้จริง
ใช่ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมบางคนเพิ่งเข้ามาไลฟ์สดนะอยู่ตำบลลางสาลี่อำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีมันยังไม่ถึงเมืองกาญหรอกนะครับมันมันมาเดี๋ยวนี้นะมันมี เอ็ม แปดสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มอเตอร์เวย์
ใช่
ชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้ว
ใช่ค่ะ
คุณตูนหลังคุณตูนเนี่ย พื้นที่เท่าไหร่
เอ่อ พื้นที่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก ตารางวาค่ะ
สองร้ ร้อยห้าสิบหก ตารางวาครึ่งไร่กว่า
ค่ะ ครึ่งไร่กว่า
ท่านผู้ชมจดเลขไปแล้วนะได้มาแล้วหนึ่งเลขนะสองห้าหกนะครับสองห้าหก วันนี้คุณตูนสองร้อยห้าสิบหกตารางวาพร้อมบ้านหนึ่งหลังเนี่ย
ค่ะ
คุณตูนขายราคาเท่าไหร่
ขายราคาพิเศษไปเลยค่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
เก้าหมื่น บาท
หนึ่งจุดหนึ่งเก้าล้าน
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมช่วยพิมพ์มานิดนึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านได้อย่างนี้เลยเนี่ยดูดูรถวิ่งกันเต็มไปหมดเลยเพราะมันมีชุมชนห้อมล้อม
เป็นชุมชนเลย
ร้านสะดวกซื้อก็ส่งถึง อ่ะคุณตูนเดินมาตรงนี้หน่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อมุมมันนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า แล้วเดี๋ยวอะไรบอกว่า สองแสนลดมา สองแสน คืออะไร
ค่ะ ตอน ตอน ตอนแรกตั้งราคาไว้ในใจค่ะ หนึ่งจุดสามเก้า
จากการคำนวณต้นทุนต่างๆเมื่อก่อนเนี้ยขายอยู่
ใช่ค่ะ ใช่
หนึ่งจุดสามเก้าแต่เศรษฐกิจมันไม่ดีอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจก็แย่สังคมก็ไม่ค่อยดีการเมืองก็ไม่นิ่งนะครับภัยสงครามก็มีเอาเท่านี้พอแล้วหนึ่งจุดหนึ่งเก้า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใครออกค่าโอนให้ครับ
ก็ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆ พร้อมจบค่าโอน ค่าดำเนินการทุกอย่างทางเราออกให้หมดเลย
หนึ่งจุดหนึ่งเก้า
ใช่
สวยจบครบที่นี่เลย
ใช่ค่ะ พกเงินมาแค่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า จบเลย
อ่าเดี๋ยวผมถามข้ามก่อนเดี๋ยวมีคำถามกับคุณตูนวันนี้คาใจกับคุณตูนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับคนสนใจเนี่ยคุณตูนให้โทรมาเบอร์อะไร
โทรมาเบอร์ ศูนย์แปดสาม ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า ค่ะ แอดไลน์ได้เลย
ท่านผู้ชมเห็น
แล้วก็เบอร์โทรได้เลยค่ะ
อ่า เป็นทั้งเบอร์โทร
แล้วก็ ไอ ดี ไลน์
เป็นทั้งเบอร์ไลน์เจ้าของขายเอง
ค่ะ ใช่ค่ะเจ้าของขายเอง
เบอร์คุณตูน
ศูนย์แปดสาม ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อยช่วยกันพิมพ์นิดนึงนะครับกันว่าติดต่อเจ้าของไม่ได้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมไปซอกแซกให้อีกเยอะเลยนะครับเอามาพิมพ์เบอร์กันก่อนนะครับศูนย์ท่านผู้ชมพิมพ์ตามผมเพื่อบางคนเนี่ยมองไม่เห็นนะครับมันย้อนแสงศูนย์แปดสามท่านผู้ชมพิมพ์มานิดนึงศูนย์แปดสามนะครับต่อด้วยศูนย์ศูนย์เก้าอ่าศูนย์แปดสามแล้วก็พิมพ์ศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็พิมพ์ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าโอ้ยเลขสวยนะครับศูนย์แปดสาม
ค่ะ แปด
ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าอ่าเบอร์ของคุณตูนโดยตรงเป็นทั้งเบอร์โทรและเป็นเทอมเบอร์ไลน์นี่ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
มุมนี้ว่าสวยนะเดี๋ยวไปดูมุมอื่นเอ๊ะคุณตูนครับ ที่คุณตูนบอกว่าตรงนี้มีศาลาประชาคม
ค่ะ
อยู่ติดตรงนี้เลยนะครับมีหอกระจายข่าวมีชุมชนมีถนนรอบด้านอ่ามีรถผ่านตลอดเวลาเลยนี่นี่นี่ดูรถผ่านนี่
<chuckles>
ตรงเนี้ยที่บอกว่าร้านขายของและสะดวกซื้อ เขาเรียกนะรถรถแขวนพุ่มพวงอ่ะง่ายๆขายกับข้าวอ่ะ
อา ใช่ค่ะ
ผ่านเลย
ผ่านเลยค่ะ ผ่านเลย เซเว่นก็อยู่หน้าปากซอย
อ่า
ไม่ถึง สาม กิโล กดแอปเซเว่นมาส่งถึงที่ดินได้เลย
อ่าสบายสบายเลย
สบาย
บ้านข้างหลังของคุณตูนเนี่ยทรงนอร์ดิกหรือเปล่า
ๆ ใช่ค่ะ
กี่ห้องนอนครับ
มีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ
สองห้องนอน
หนึ่ง ห้องโถง
หนึ่งห้องโถง
หนึ่งห้องน้ำค่ะ
หนึ่งห้องน้ำแล้วกินข้าวกันตรงไหนอะ
กินข้าวห้องโถงค่ะ
ห้องโถงแล้วทำก็
ใช่หรือว่า หรือว่าอยากจะมาตั้งแบบตั้งโต๊ะชิล ๆ หน้าบ้าน อะไรอย่างงี้ได้เลย
อ่ เดี๋ยวไปดูท่านผู้ชมไปซอกแซกกันคุณตูนเดี๋ยวเดินมาอีกนิดนึง
ค่ะ
น้ำมันท่วมไหมเนี่ยสงสัยจัง
ไม่ท่วมล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทำไมใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าไม่เคยท่วมเลย
มันไม่เคยท่วมมาก่อนนี่ท่านผู้ชม
ใช่ แล้วก็ดูจากการสร้างบ้านของแต่ละบ้านในพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะ เขาก็จะสร้างบ้านกันเตี้ยๆ
อ่า
ถ้ามันมีการน้ำท่วมแสดงว่าบ้านมันควรจะยกสูงเนาะ เราก็
หรือ
ดูได้จากความเป็นจริงเลย
หรือง่ายๆคุณตูนดูจากคราบน้ำตามเสาไฟ
ใช
คราบ่น้ำตามบ้านเขาเรียกว่าบ้านชุมชนที่อยู่ในเนี้ยคราวนี้ก็รู้เลยว่ามันท่วมไม่ท่วมนี่เดี๋ยวขอส่องย้อน
อา ไม่ท่วมเลย
ย้อน ย้อนมุมนี้หน่อยคุณตูนนี่นี่คุณตูนเชิญมาตรงนี้นี่นะครับให้ดูมุมนี้ก่อนเห็นภูเขาสวยๆเลย คุณตูนอย่างเงี้ยบ้านเราเนี่ยหันหน้าทางทิศอะไรอะ
ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
เอ้ยทิศก็ถือว่าเป็นมงคลอีกทิศหนึ่ง
ใช่
ร้านสะดวกซื้อก็ไม่ไกล
ค่ะ
อย่างนี้คุณตูน ถ้าคนอยากได้เนี่ย ใช้เงินจองเยอะไหมอะ
อ่า จอง ห้าหมื่น ค่ะ จองเพียงห้าหมื่น
ให้เวลานานไหม
โอนภายใน หนึ่ง เดือนค่ะ
ถามนิดนึงที่สปก.อย่างเรามันโอนได้ด้วยเหรอ
ที่โฉนดครุฑแดงค่ะ
เอ้าไม่ใช่สปก.เหรอ
โฉนดครุฑแดงเลยค่ะโฉนด
อ๋อโฉนดอ๋อเอามาแสดงเลย
อา
โฉนดอยู่ในมือคุณตูน
ครุฑแดง
แสดงว่าซื้อแล้วเนี่ยพร้อมโอนทันที
ใช่ค่ะ ซื้อแล้วพร้อมโอนทันที
อ่าสบายใจได้เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ
ค่ะ
แล้วบ้านเลขที่มียัง
บ้านเลขที่มีแล้วค่ะ
อะไรล่ะครับ
หนึ่งหนึ่งห้าทับหนึ่ง ค่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าทับหนึ่งท่านผู้ชมพิมพ์มาอีกนิดนึงหนึ่งหนึ่งห้าทับหนึ่ง
ค่ะ หนึ่งห้าทับ
วันนี้มันใกล้วันมหาโชคมหาลาภแล้วพิมพ์มานิดนึงนะครับบางทีเนี่ยเอาไปเขาเรียกว่าต่อจิ๊กซอว์ได้เลยหนึ่งหนึ่งห้าทับหนึ่ง
ค่ะ
มีหมู่ไหมครับ
หนึ่งหนึ่งห้าทับหนึ่ง หมู่ แปดค่ะ
หมู่แปดอ้าวได้แปดมาอีกตัวหนึ่ง
ตำบลลางสาลี่
ตำบลลางสาลี่
ค่ะ
อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีขายในราคาลดลงมาแล้ว
ค่ะ
สองแสน ตอนนี้ขายในราคา หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านเมื่อก่อนขาย หนึ่งจุดสามเก้า ล้านตัวเลขนี้เอาไปรัวๆเลยคุณตูนขออนุญาตนิดนึงก่อนจะเข้าไปในเขตรั้ว
ค่ะ
เอ๊ะอันนี้มีรั้วให้กี่ด้าน
มีรั้วทุกด้านเลยค่ะ <chuckles>
สี่ สี่ด้าน
ใช่ๆ
อา
หนึ่ง ส่อง สาม สี่ สี่ ด้าน
สี่ด้าน
ค่ะรั้วรอบขอบชิด
ก่อนจะเข้า อ่ารั้วรอบขอบชิดขโมยเยอะเหรอ
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ทำรั้วทำไมล่ะครับ
จะได้กั้นเป็นสัดส่วนค่ะ
จะได้รู้ขอบเขต
ใช่ค่ะ
จะได้กั้นเป็นสัดส่วน
ค่ะ
เวลาเราไม่อยู่บางทีจะได้ไม่มีใครมาบุกรุก
ใช
สัตว์เล็กสัตว์หน่อยวัวควายจะได้ไม่มีเข้าไป
่ ค่ะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดดูพื้นที่ได้ตลอดเลย
อ่า อ่าโอ้ยหลายคน
กล้องวงจรปิดให้ด้วย
มีแต่คนพิมพ์ตัวเลขมาทั้งนั้นเลยคุณตูนขออีกเลขนึงนี่ฮะคุณตูนดูโฉนดนิดนึงฝั่งนั้นนะฮะข้างบนมันมีตัวเลขเห็นไหมครับ
อืม เลขที่โฉนดเหรอคะ
ใช่ครับ
เอ่อ
มีไหม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งสามศูนย์
เจ็ดหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อยนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามศูนย์เลขที่โฉนดผมหามาให้แล้วนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามศูนย์อ่าอย่างก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดาเขาเรียกว่ามาขูดตัวเลขกันเลยนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ไปคุณตูนเดี๋ยวเราเข้าไปในพื้นที่กันหน่อยนะครับอ่านี่ท่านผู้ชมถนนเส้นนี้นะนี่คุณตูนถนนเส้นนี้
ค่ะ ค่ะ
ขับไปไหนเนี่ย
ขับไปเนี่ยเหรอคะ
ครับ
ขับออกไปตรงหน้าหมู่บ้านค่ะ
อ๋อไม่ได้ขับขึ้นภูเขานะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ขับออกหน้าหมู่บ้านเลี้ยว่ขวาเข้าตัวเมืองเลี้ยว
อา
เลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองกาญเลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอท่าม่วง
จากนี้ไปเมืองกาญไกลไหม
ประมาณยี่สิบนาทีเองค่ะ
ยี่สิบนาที
ใช่
แล้วจากกรุงเทพเอาอีกชัวร์ๆเนี่ยคุณตูนพักอยู่ที่ไหน
พักอยู่กรุงเทพค่ะ
เขตไหนเขาโทษฮะ
อยู่อยู่สมุทรปราการติดกับกรุงเทพเลย
อ๋อที่ถามไม่ใช่หรอกใช้เวลาเดินทางนานไหมอะ
ประมาณสองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงจากสมุทรปราการแต่ถ้าจากกรุงเทพมาก็ไม่ถึง
ใช่ ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
อ่าเอฟ
อืม
ซี ถามมานะครับอยู่ที่ตำบลลางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีกับบ้านบนพื้นที่สองร้อยห้าสิบหกตารางวาโฉนดคุดแดงเมื่อก่อนขายอยู่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแต่วันนี้พอเถอะเอาราคานั้นมันมันสูงไปเอาเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านพอไม่ใช่ขายไม่ได้เพิ่งเปิดขายแต่ทีเนี้ยมาคุยกันแล้วว่าเฮ้ยลดอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่
อ่ะไปคุณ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 ตูนเข้าไปข้างในกันขอบคุณพี่แนนมากนะครับที่คอยพิมพ์ให้ข้อมูลที่ตลอดเวลาขอบคุณคุณประภัสสรนะครับนี่รั้วข้างหน้านี่เป็นคาวบอย
ค่ะ
ที่เหลือเป็นรั้วลวดหนาม
ค่ะ
อ่านี่คุณตูนถามนิดนึงก่อนจะเข้าในรั้วนี่ผมนี่ลีลาเยอะเหลือเกิน กลางคืนเนี่ยเปี่ยวไหมอะ
ไม่เปลี่ยวค่ะไม่เปลี่ยวมันคือชุมชนเลย
ชุมชน
ใช
เดี๋ยวขอส่องนิดนึงนี่บ้านตาสีบ้านตาสาบ้านยายมาบ้านลุงลีนี่รอบด้านหมดเลย
่ บ้าน ใช่ รอบด้านเลยค่ะบ้านรอบด้านเลย
อ่าท่านผู้ชมลองมองแล้วกันนะครับแสดงว่าเราขับรถมาเนี่ย รถเราไม่เปื้อนฝุ่นแน่นอน
ไม่เปื้อนแน่นอนค่ะทางทางคอน
นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าแล้วนี่ศาลาประชาคมนะท่านผู้ชมมองให้เป็นศาลาประชาคมใครบ้านใครเอาถามหน่อยบ้านใครมีศาลาประชาคมอย่างนี้มั่งพิมพ์หน่อยถ้าใครมีนะครับหมู่บ้านใครมีหมู่บ้านผมเนี่ยที่ลพบุรีมีนะผมคนลพบุรีนะเนี่ยไม่ใช่คนที่นี่มีอย่างนี้เลยแสดงว่าที่นี่เจริญนะครับมีหอกระจายข่าวด้วย คุณตูนครับถามอีกครั้งหนึ่งศาลาประชาคมตรงนี้เขามีไว้เพื่ออะไร
เหมือนแบบเป็นที่ประชุมของของในหมู่บ้านนะคะ
ถามนิดนึงนะกระซิบถามนะอย่าอย่าบอกใครนะเดี๋ยวผมโดนด่ามีผลกระทบหรือมีผลดีผลเสียยังไงไหมกับเรา
ค่ะ ค่ะ อืมไม่ไม่มีไม่มีผลกระทบอะไรที่เป็นผลเสียนะคะ
เสียงไม่ดัง
เสียงไม่ดัง
แต่ดีซะอีก
ใช่
เช้าเนี่ยคนมานั่งเล่นกันเย็นคนมานั่งเล่นกันถ้าใครจะขายของนี่สบายสบายเลย
ค่ะ สบายสบายเลยค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณท่านผู้ชมหกร้อยกว่าคน
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูในเขตบ้านกัน ทางซ้ายนี่อะไรเนี่ยสนามกอล์ฟหรืออะไรเนี่ยครับ
เป็นสวนหย่อมค่ะนั่งพักผ่อนชิลๆทำให้เลยค่ะทำให้เสร็จสรรพเลย
อ๋อทำให้เลยเหรอ คิด คิดตังค์เพิ่มไหมอะ
ไม่คิดค่ะราคานี้เลยค่ะ
จบในราคา
หนึ่งจุดหนึ่งเก้าค่ะ
อ่าแล้วเข้ามาก็เป็น
ทำให้หมดเลย
เป็นตัวบ้านนะท่านผู้ชมแต่
เย็นๆแบบตั้งใจไว้ว่าแบบถ้าลูกค้ามาซื้อก็เอาโต๊ะเอาอะไรมาตั้งแล้วก็นั่งมองวิวเขาชิลๆกินหมูกระทะอะไรไปได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พูดไม่เห็นภาพคุณตูนครับ
<chuckles>
ขออนุญาตเข้ามาบนสนามหญ้านิดนึง
ได้ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมคุณตูนยืนอยู่นั่นนิดนึงฮะขอรบกวนนิดนึงนี่นี่นี่ท่านผู้ชม
แอ
สิ่งที่แกเล่าให้เราฟัง
ใช่
ว่านี่สวยไหมท่านผู้ชมอยู่บนสนามหญ้าหันหน้าไปทางภูเขาทิศเหนือนี่รับลมโชยๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะมาตั้งโต๊ะกันนะตั้งหมูกระทะกัน
ใช
ตั้งแบบนั่งสังสรรค์ก็สบายเลย
่ สบายเลยลมเย็นๆ
ถามแบบคนคนเป็นโรคประสาทแบบผมนิดนึง
ชิล
<laughs> ไฟฟ้าเข้าไหมครับ
เข้าค่ะนี่เลยค่ะเสาไฟมา
มันต้องมีอยู่แล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเสาไฟมีอยู่แล้ว
ไฟฟ้าเข้าใช่ค่ะ
ประปามีไหมครับ
มีค่ะน้ำแรงมากเดี๋ยวไป test ในห้องน้ำได้เลย
เป็นประปาอะไร
เป็นประปาของหมู่บ้านค่ะ
หมู่บ้าน
ใช่
มันไหลแรงตอนที่เราอยู่หรืออะไรเขาเรียกว่าไหลแรงตลอด
ไหลแรงตลอดเวลาเลยค่ะ
อ้าวท่านผู้ชม
เป็นน้ำประปาไม่ใช่น้ำบาดาล
นี่ โอ้สบายเลย
ใช่ค่ะ
นี่ คุณตูนยืนอยู่นั้นก็นิดนึงฮะผมจะหันกล้องว่าผมไม่ได้ตัดต่อนะครับท่าม่วงกาญจนบุรีนะท่านผู้ชมพื้นที่สองร้อยห้าสิบหกตารางวาโฉนดคุดแดงพื้นที่บ้านนี่กี่ตารางเมตรนะ
ค่ะ สี่สิบแปดค่ะสี่สิบแปดตารางเมตร
สี่สิบแปดตารางเมตรเบอร์คุณตูนแกถือโชว์ไว้เลยนี่
ใช่
เบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์แปดสามศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
ท่านผู้ชมศูนย์แปดสามนี่บอกก่อนเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะ ศูนย์แปดสาม ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
ลมเย็นมากหัวปี
อ่า ลมมันเย็นตลอดเลยนะฮะไม่ใช่เย็นไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ได้เย็นเฉพาะเราถ่ายทำนะ ศูนย์แปดสาม ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเบอร์คุณตูนแก คุณตูนครับบางคนเขาอยู่ต่างประเทศเขาบอกเขาโทรไม่สะดวกเนี่ยคุณตูนมีเฟซมีอะไรที่ติดต่อได้บ้างไหม
มีค่ะมีนี่ค่ะ
อะไรนั่นนะอะไร
เพจของของของ อันนี้เลยค่ะ ธุรกิจอสังหากตัญญูค่ะ
อ๋อ เป็นแอปสีฟ้า
ใช่
ชื่ออสังหากตัญญู
ค่ะ search ได้เลย
ท่านผู้ชมช่วยพิมพ์มานิดนึงนะครับเดี๋ยวข้อมูลผมหายนะครับจะได้ช่วยกันเรียกว่าย้อนกลับมาดูได้เพจของคุณตูนเข้าไปดูความเคลื่อนไหวได้เลยนะครับชื่ออสังหากตัญญู
ค่ะ ค่ะ
ถามนิดนึงทำไมชื่อนี้ล่ะ
อืมเพราะเรามีความเชื่อว่าความกตัญญูจะทำให้เราเจริญก้าวหน้า
อ้าวเป็นสโลแกนที่นำมา
ใช
เรีย่กว่าถ่ายทอดความรู้สึกความกตัญญูได้อย่างเห็นภาพเลย เอฟ ซี ถามน้ำท่วมไหมอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ท่วมล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
ท่านผู้ชมผมท้าทายนะ
กล้า confirm
ผมท้าทายอย่าเชื่อคุณตูนอย่าเชื่อผมว่าน้ำไม่ท่วมให้เข้ามาเช็คชาวบ้านได้เลยอ่าเช็คชาวบ้านชาวช่องได้เลยคุณตูนเขตเราอยู่ตรงไหนอะ
เขต
เขตรั้วเขตรั้ว
เนี่ยค่ะล้อมรั้วนี้เลยรอบรั้วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหมุนตัวเช็คนิดนึงนะ
นี่เลยค่ะ
นี่ท่านผู้ชม
สีขาวแล้วก็ตัดแนวต้นไม้ตัดแนวบ้านแล้วก็ล้อมไปเลยนู่นเลยค่ะ
อ่า พันแผ่นกล้องตามผมนะนี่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 
บ้านแล้วก็รั้วหมด
มีรถจอดอยู่นะมีรั้วลวดหนามนะที่มีรั้วลวดหนามทั้งหมดเลยแล้วก็หมุนกล้องมาทางนี้
ค่ะ ใช่แล้วก็ด้านหน้าเป็นคาวบอย
อ่านี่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 ได้อย่างนี้เลยนะครับ
อืม
คุณตูนแล้วอย่างเงี้ยจะมาชมเนี่ยที่บอกว่าบ้านหลังเนี้ยบนพื้นดินสองร้อยห้าสิบหกตารางวา ห้าสิบหกหรือหกสิบห้า
สองร้อยห้าสิบหกค่ะ
อ่าแสดงว่าผมมั่วถูก สองร้อยห้าสิบหก ตารางวาที่ขายตอนนี้ลดมาเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เนี่ย
ค่ะ
ใช้เงินจองบอกว่า ห้าหมื่น
ค่ะ
มาชมวันไหนได้บ้าง
ชมได้ทุกวันเลยค่ะ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุด
จันทร์อังคารพุธอะไรนะก็มาได้
มาได้ค่ะ
มาเวลาไหนจะได้เจอคุณตูนดีที่สุด
อ่าถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็จะได้เจอกันค่ะแต่ว่าถ้ามาจันทร์ถึงศุกร์ก็คือจะมีผู้ดูแลเขาช่วยพาดูบ้านให้
อ๋อ ถ้าอยากเจอเจ้าของตัวเป็นๆคือคุณตูนเนี่ยให้มาเสาร์อาทิตย์ให้โทรนัดล่วงหน้าที่เบอร์อะไรนะ
ค่ะ ค่ะ ศูนย์แปดสามศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
เจ็ด ศูนย์ เก้า อ่าโทรนัดกันมาเบอร์นี้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูในบ้านกันสักหน่อยนะกันท่านผู้ชมเนี่ยบางทีผมก็ต้องเอาพลังบทของผมไปเรื่อยเปื่อยก่อนนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลมากที่สุดนะครับแถวนี้คุณตูนมีฟาร์มไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ มีไกลๆนู่นเลยค่ะไม่มีผลกระทบอะไรเลย
แมงวันล่ะ
ไม่มีค่ะ
อ่า
ไม่เห็นเลย
ราคานี้รวมบ้านทั้งหมดท่านผู้ชมที่ดินพร้อมบ้านสองร้อยห้าสิบหกตารางวาขายในราคา หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยแกขายในราคา หนึ่งจุดสามเก้า ล้านเดี๋ยวท่านผู้ชมรอผมแป๊บหนึ่งขอดูมุมบ้านหน่อยนี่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 ผู้ชมผู้ชมบางคนขอมา ดูเบอร์บ้านนะดูดูดูมุมบ้านนะครับนี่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 ได้มาอีกเลขหนึ่งแล้วนะสามสามเก้าอ่ะนี่สวยไหมท่านผู้ชมใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยมานิดนึงก่อนเข้าบ้านขอ ลีลาเยอะหน่อยละกันนะครับอ่านี่สวยไหมท่านผู้ชมมุมนี้หันหน้าไปทางอ่าเขาเรียกว่าถนนทิศตะวันออกเฉียงเหนืออ่าสวยไหมครับสวยไหมครับทรงนอดิต คุณตูนแล้วอยู่ที่เนี่ย ผมถามนิดนึงอยู่แล้วต้องขายทิ้งไหม
ไม่ต้องค่ะ
อ่าทำไมล่ะครับ
อยู่ได้จริงเลยค่ะบ้านหลังนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะสร้างบ้านเพิ่มเติมอ่ะพื้นที่เหลือคือเยอะมาก
เนี่ยนะเหลือตรงนี้นะ
ใช่เยอะมากสร้าง่บ้านได้อีกหลังสองหลังได้เลยค่ะ
อา โอ้โหลมแรงมากคุณตูนเดี๋ยวคุณตูนเอาป้ายลงนิดนึงอ่าป้ายลงนิดนึงจะได้ไม่บังกันนะครับอ่าป้ายเดี๋ยวดูข้างในก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับหนึ่งห้องโถงสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ค่ะ หนึ่งห้อง ค่ะ
ทำครัวตรงไหนอีกเที่ยวหนึ่งทำ
ทำทำทำครัวสามารถต่อเป็นครัวด้านในก็ได้หรือว่าพื้นที่คือเหลือเยอะลูกค้าสามารถสร้างแบบต่อครัวออกมาได้เลย
แปลไทยเป็นไทยคือเราไม่ได้ทำครัวให้
ใช
ท่านผู้ช่มสนใจก็คือมาต่อครัวเอาได้
ค่ะ
มาทำครัวนอกได้มาขยายครัวในได้หมดเลย
ค่ะ ได้หมดเลย
อ่ะขอดูข้างในนิดนึงครับคุณตูนครับนี่ท่านผู้ชมอ้าวนี่ผมชอบภูเขาลูกนี้จังเลยอ่ะมันท้าทายความสวยท้าทายสายตามากเลยนะครับนี่นี่นี่เห็นไหมฮะทอเขาเรียกสวยเด่นเป็นสง่าอยู่เลยนะครับอ่ะตามคุณตูนมีนิดนึงอันนี้ห้องอะไรครับเนี่ยฮะ
อันนี้ห้องโถงค่ะ
ห้องโถงเดี๋ยวท่านผู้ชมแป๊บห่นึ่ง
ใช
รอผมแป๊บนึงท่านผู้ชมนะนี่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 เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาตรงนี้ก่อนเสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับโอ้โหกลิ่นสีเพียบเลยอ่ะแสดงว่ามันเพิ่งเสร็จเหรอครับ
เพิ่งเสร็จค่ะเพิ่งเสร็จเลย
อ่า
วัสดุก่อสร้างดีมาก
เอาง่ายๆขนาดกำลังกระทัดรัด
ใช่
คุณตูนอันไหนหนึ่งห้องน้ำอยู่ตรงไหน
หนึ่งห้องน้ำอยู่นี่ค่ะ
อ่ะไม่ต้องเปิดก็ได้ฮะให้รู้ว่านี่คือห้องน้ำ
ค่ะ
นะครับแล้วห้องนอนล่ะครับ
ห้องนอนสองห้องนี้ค่ะ
มีสองห้องนอน
ค่ะ
อย่างนี้สองห้องนอนนี่ใครอยู่บ้างล่ะ
ค่ะ
ใครจะนอนบ้างสองห้องเนี่ยหรือแล้วแต่
แล้วแต่เลยค่ะ
อ่าบางคน
เป็นนอนได้จริงทั้งสองห้องเลย
บางคนมีคุณพ่อคุณแม่อ่ะก็นอนห้องนึงมีคุณลูกก็นอนห้องนึงนะครับแล้วอย่างเงี้ยนะเอาเรียกว่าเป็นบ้านพักตากอากาศได้สบายสบายเล่ย
ใช ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในนิดนึงนี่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 ห้องน้ำคงไม่ต้องเข้าไปแล้วกันนะครับขอดูห้องนอนห้องแรกหน่อยคุณตูนครับ
ห้องนอนห้องนี้นะคะ
อ่า
มีระเบียง
เอาง่ายๆนี่นี่นี่เป็นห้องนอนทั่วไปนะครับมีระเบียงด้วยเหรอ
นี่ค่ะระเบียง
ขออนุญาตนิดนึงโอ้โหออกไปนอนข้างเขาเรียกว่าออกไปทอดกายนอนเล่นข้างนอกได้เลยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะเปิดเข้าไปมองเห็นวิวสวนวิวอะไรเลย
สบายสบายเลยอ่าอยู่ในชุมชนคุณตูนถามอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
กลางคืนแถวเนี้ยเขาเรียกว่า เสียงดังไหม
ไม่ดังค่ะเงียบสงบเลยใช่ค่ะ
เงียบสงบเลย เอฟ ซี ขอดูห้องน้ำได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวขากลับออกไปเดี๋ยวเปิดดูให้
เดี๋ยวเปิดเทสน้ำให้ดูเลยแรงมาก
อ่ะขอดูอีกห้องหนึ่งครับท่านผู้ชมไปตามคุณตูนไปเลยนะครับเบอร์แกนี่ที่แกถือเนี่ยบางคนไม่เห็นนะเดี๋ยวแกหาว่าจงใจถือซึ่งจริงๆเราก็จงใจถือให้เห็นนี่แหละ ขอหัวใจรัวๆกันหน่อยท่านผู้ชมคนละสองสามดวงเบอร์แกนะศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์ไอ้ศูนย์
ค่ะ
แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าอย่างอื่นนะบางคนฟังไม่ทันมันมีสองวิธีวิธีที่หนึ่งคือย้อนกอกับกอเทปกลับไปฟังใหม่ที่ผมไลฟ์สดเนี่ยหรือรีวิวเนี่ยย้อนกลับไปฟังวิธีที่สองคือโทรหาแกที่แกถือเนี่ยเบอร์ทนโทเนี่ยโทรมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ถามข้อมูลจากแกนะครับโอ้ขอบคุณมากหัวใจรัวๆเลยทั้งแอปสีดำขออีกสักคนละสามดวงแอปสีฟ้าแอปสีแดงถ้าชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยละกัน
ค่ะ ค่ะ
ไปขอดูอะไรในห้องน้ำสักหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เอาห้องที่สองกันไหมคะ
เอาห้องที่สองก่อนอ่ะไปไปไปคุณตูนไปเลย
นี่ค่ะห้องที่สอง
อ่าอันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สอง
ใช่
เล็กลงมานิดนึงอ่าก็มีหน้าต่างท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่
แล้ว
วางเตียงได้แบบสบาย
อ่าฝ้าเป็นลักษณะเล่น step ด้วยเป็นเขาเรียกว่าทรงโดมด้วยนะครับราคาหมดทุกอย่างเลยท่านผู้ชมบนพื้นที่ดินเนี่ยนะสองร้อยห้าสิบหกตารางวาแกขายอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านลดมา สองแสน จาก หนึ่งจุดสามเก้า ล้านในสมัยก่อน ไหนคุณตูนบอกจะพาดูห้องน้ำ
ๆนี่ค่ะห้องน้ำ
อ่ะขอชมหน่อยครับ อ่าประตูลมมาแรงนิดนึงเปิดน้ำหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
อ่าโอเคคุณตูนเปิดเลยผมเข้าไปไม่ถึง
แรงมาก
อ่าโอเคน้ำถือว่าแรงเลยนะครับอำเภอท่าม่วงตำบลลางสาลี่จังหวัดกาญจนบุรี ไปคุณตูนออกไปนอกบ้านกันอีกนิดนึงนะครับไปดูบรรยากาศข้างนอกกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตออกก่อนจะได้ไปดูก่อนนะครับออกก่อนได้เปรียบจองก่อนก็ได้เปรียบนะครับท่านผู้ชมนี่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  ใช้เงินจองอยู่แค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นแหละถือว่าคุ้มค่ามากไม่ต้องเอาอะไรมาเลยนะครับจ่ายตังค์แล้วก็เข้ากระเป๋าใบเดียว คุณตูนอย่างนี้สมมุติท่านผู้ชมเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยฉันเอาจริงฉันใจร้อนจองวันนี้นะครับห้าหมื่นเนี่ยพรุ่งนี้โอนเนี่ยพอราคาพอคุยกันได้อีกไหม
หลังไมค์ได้ค่ะ
หลังไมค์
ใช่
หน้าไมค์จะไม่ได้ยินเสียงกัน
<chuckles>
เพราะฉะนั้นโทรมาคุยกับแก
ใช่ค่ะ
เป็นการส่วนตัวเลยนะครับว่าลดได้อีกไหมนะครับผมเชื่อว่าคุยดีๆเอาจริงๆนะครับเชื่อใจกันผมว่าแกลดราคาให้อีกได้นะครับ
ค่ะ ใจดีอยู่แล้วค่ะ <chuckles>
อ่าพร้อมขายอ่า
ค่ะ
แล้วคุณตูนแถวนี้ผมถามนิดนึง บ้านหลังเนี้ยตอนก่อสร้างเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเขาเรียกว่าอาชญากรรมฆ่ากันตาย
ไม่มี ไม่มีใด ๆ ทั้งสิ้น
แสดงว่ามาซื้อแล้วเนี่ยอยู่ได้แบบสบายใจเลย
สบายใจเลยค่ะ อยู่ได้แบบสบายใจ
แล้วบางคนคุณตูนเขาอยากจับพิกัดนะว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ค่ะ เอ่อ จับพิกัดสวนน้ำบ้านลางสาลี่ค่ะ
สวนน้ำ
สวนน้ำบ้านลางสาลี่
บ้านลางสาลี่
หรือโรงเรียนบ้านลางสาลี่ก็ได้ค่ะ
อ่ะจับอย่างนี้ง่ายกว่านะครับ
ใช่
โรงเรียนบ้านลางสาลี่นี่เดี๋ยวเราไปส่งท่านผู้ชมตอนที่เราเริ่มต้นกันดีกว่าท่านผู้ชมตามผมมานะครับอ่าเดี๋ยวจะได้ซักไซไล่เรียงคุณตูนอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็จะไปแล้วล่ะจะไปหาข้าวกินแล้วนะครับหิวข้าวแล้วนี่ซึ่งอยู่ตรงนี้ได้ข่าวว่าแถวนี้ร้านกับข้าวก็เยอะด้วย
ค่ะ เยอะมากค่ะ
อ่าอ่ะคุณตูนผมขอทวนนิดนึง
ค่ะ
ของเราเนี่ยอยู่ตำบลลางสาลี่อำเภอท่าม่วง
ท่าม่วง
กาญจนบุรีบนพื้นที่ดินโฉนดคุดแดงเนี่ยสองร้อยห้าสิบหกตารางวา
ค่ะ ค่ะ
ขายบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยในราคาตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านนะครับวางจองอยู่แค่ ห้าหมื่น เบอร์คุณตูนก็คืออย่างที่เห็น ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า
ค่ะ
คุณตูนมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
อ่า ฝาก ฝากท่านผู้ชมว่า แปลงนี้มีเพียงแค่ หนึ่ง แปลงเท่านั้นนะคะ ก็รีบ ๆ จับจองนะคะ
กระซิบนิดนึง
<chuckles>
ไม่ใช่ว่ามีสิบหลังแล้วบอกหลังเดียวนะ
ไม่ค่ะ มีหลังเดียวเลย
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยค่ะ น้ำไฟพร้อม ทุกอย่างพร้อม อยู่ในชุมชน ชาวบ้านน่ารักมาก ๆทุกคนเป็นมิตรหมดเลย
อ่า ลองมาดูแล้วกันนะครับลองมาสืบเสาะดูแล้วกันว่าแถวนี้ชาวบ้านน่ารักขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าชาวบ้านแถวนี้เป็นมิตรทุกคน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
เป็นมิตรไมตรีต่อกันนะครับเป็นกัลยาณมิตรมิจฉาชีพไม่มีแน่นอนผมค่อนข้างจะมั่นใจนะครับในในแถบนี้นะแต่ไม่แน่ละมันอาจจะมีบ้างแต่ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาสืบเสาะแล้วกันที่ไหนมีชุมชนที่นั่นก็ต้องมีทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่ผมเชื่อว่าที่เนี่ยคนส่วนใหญ่เป็นคนพื้นเพในพื้นที่
ค่ะ
สบายใจได้เลย
ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณตูนมากนะครับขอให้แปลงนี้ได้ขายได้ไวๆแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยมาเขาเรียกว่าเสริมความสุขเสริมความฝันให้กับตัวเองแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะขอบพระคุณคุณตูนมากเลยนะครับนี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมผมลงไลฟ์แล้วนะผมลงคลิปแล้วนะไปแล้วนะรีบโทรมาเลยแล้วกัน
<chuckles> ค่ะ
อ่ะขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ